ไฮโซนนท์คลังสมบัติใหญ่ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน ประวัติวงศ์ตระกูลของไฮโซนนท์ ธนน วีอารยะ ที่ไม่ธรรมดาเพราะมาจากพันเอกพยนต์รินทรราชเสนี หรือพร้อมมิตรภักดี ต้นตระกูลมิตรภักดี โดยสามารถสืบขึ้นไปได้ตามลำดับดังนี้ ทวดซึ่งเมื่อเอ่ยถึงชื่อสองหนุ่มนี้แล้ว กลับพบความใจตรงกันของทั้งสองว่า ก่อนหน้านี้ทั้งคู่เคยคบกับดาราสาวไอซ์อภิษฎามาก่อน ขุมสมบัติมากที่สุดในโซ สองพันเจ็ดร้อย ล้าน ธนน วีอารยะ หรือไฮโซนนท์เป็นหนุ่มมาดเข้ม และเป็นหนุ่มคาแรคเตอร์นี้ทำให้เคยได้รับเลือกให้เป็นตัวแทนหนุ่มไทยเพียงคนเดียว ในรายการเรียลิตี้ของเกาหลี ทางช่อง ที วี เอ็น มาแล้ว ซึ่งในรายการก็ให้เห็นสไตล์หรูหราของเขา อย่างการสะสมมอเตอร์ไซค์ งานอดิเรก และยังมีซุปเปอร์คาร์ในครอบครองกว่า หนึ่งร้อย คัน จากการสัมภาษณ์ของเกาหลีในปี สองพันสิบหก ระบุว่า เขาเป็นหนึ่งในกลุ่มเศรษฐีของเมืองไทย สืบทอดต่อจากครอบครัว ซึ่งส่วนใหญ่เป็นกิจการในต่างประเทศ รวมในด้านอุตสาหกรรม ทำให้เขามี หนึ่งล้านล้านวอน หรือราวๆ สองหมื่นเจ็ดพัน ล้าน ไฮโซนนท์เกิดที่กรุงเทพ เมื่ออายุได้ สิบ ขวบ ย้ายไปอยู่ที่ฮาวาย หนึ่งปี จากนั้นคุณแม่ส่งไปเรียนต่อที่สวิตเซอร์แลนด์ ก่อนจะเข้าศึกษาต่อและเรียนจบด้านเอกความสัมพันธ์ระหว่างประเทศ จากมหาวิทยาลัยบอสตัน ประเทศสหรัฐอเมริกา แม้ที่เกาหลีเขาจะเคยออกรายการดัง แต่ที่เมืองไทย ไฮโซนนท์จึงมักใช้ชีวิตอยู่กับบอดี้การ์ดเสมอ และเคยออกสื่อไทยแค่ครั้งเดียวในคอนเซปต์ ผู้ชายที่ใช้โทรศัพท์มือถือแพงที่สุดในประเทศ สะท้อนให้เห็นความพิถีพิถันในการเลือกใช้ของระดับไฮเอนด์ ซึ่งนอกจากโทรศัพท์แล้ว หนุ่มคนนี้จะใช้เสื้อผ้าที่สั่งตัดพิเศษเท่านั้น ซึ่งเขายังเคยรอกระเป๋าที่ผลิตใบเดียวในโลกถึง หก เดือน และเป็นเจ้าของรถมอเตอร์ไซค์รุ่นพิเศษที่มีแค่ แปด คันในโลก นอกจากมุมไฮโซที่หลายคนเห็นแล้ว ในอีกด้านหนึ่ง ไฮโซนนท์นั้นก็เป็นหนุ่มจิตใจดี โดยไม่นานมานี้เขาได้ทำโครงการมอบรถยนต์ รวมถึงของใช้จำเป็นต่างๆให้กับโรงพยาบาล เรียกว่าหล่อแล้วยังใจบุญอีกด้วย ส่วนประวัติด้านความรัก ธนน วีอารยะ เคยแยกทางเมื่อประมาณ สี่ ปีก่อน เพราะมีแผนในการมีบุตรต่างกัน สำหรับสเปคสาวของเขา ต้องเป็นคนที่เข้าใจกัน อยู่ด้วยกันและมีความสุข เรื่องหน้าตาไม่ใช่สิ่งสำคัญ เพราะในเมื่อเป็นคนที่รักสาวคนนั้นก็คือคนสวยที่สุดในโลกสำหรับเขา ไม่ได้ดีที่สุดเสมอไป ก็มองว่าเป็นการมองเห็นถึงคนที่อาจจะตัดสินคนภายนอก หมายความว่าภายนอกนั้นไม่ใช่ทุกสิ่งทุกอย่าง ขอบอกเลยว่าไฮโซนนท์นั้นมีฐานะที่พร้อมทุกอย่าง แถมยังเป็นผู้ชายรักความสงบแบบนี้ เชื่อว่าเป็นหนุ่มในอุดมคติของสาวๆหลายคนเลยล่ะค่ะ